สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆก็มาพบกับคุณครู ใช่แล้วค่ะ คุณครูขนุนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ 13 สัปดาห์นี้นะคะ มีชื่อหน่วยว่าบ้านเรือนเคียงกันไหนเด็กๆลองทำท่าตามคุณครูขนุนสิคะ บ้านเรือนเคียงกัน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูขนุนก็มีกิจกรรม BBL มาให้เด็กๆได้ทำกันก่อนนะคะ กิจกรรม BBL วันนี้นะคะ ชื่อกิจกรรมว่าไข่พะโล้ค่ะ เด็กๆทำท่าไข่พะโล้เป็นไหมคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวคุณครูหนอนจะมาสอนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะกิจกรรม BBL ไข่พะโล้นะคะ คุณครูขนุนจะทำท่าเด็กๆดูหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ อยากกินกล้วยบวชชี กะหล่ำปีข้าวตังข้าวตู โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ยากไหมคะ ถ้าไม่ยากเรามาทำพร้อมกันดีกว่านะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ อยากกินกล้วยบวชชี กะหล่ำปีข้าวตังข้าวตู โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เดี๋ยวเรามาทำเร็วๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆทำตามให้ทันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ อยากกินกล้วยบวชชี กะหล่ำปีข้าวตังข้าวตู โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เย้ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อหน่วยว่าบ้านเรือนเคียงกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรจะต้องปฏิบัติง่าย ๆเลยนะคะสองอย่างที่คุณครูขนุนจะนำให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือการไม่ทำลายข้าวของของผู้อื่นค่ะเด็กๆ การที่เด็กๆจะเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่เมื่อเด็กๆได้อยู่รวมกับเพื่อนบ้านบ้านหลังอื่น ๆนะคะ สิ่งที่เด็กๆไม่ควรปฏิบัติเลยนะคะ ก็คือทำลายข้าวของของผู้อื่นค่ะ เพราะว่าข้าวของของผู้อื่นเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคลนะคะ ที่ผู้อื่นหรือว่าเพื่อนบ้านเนี่ยได้ซื้อมา ดังนั้นเด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปทำลายข้าวของของผู้อื่นนะคะ ต่อไปนะคะ การไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นค่ะ หรือว่าการไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่นนะคะ เด็กๆ เด็กๆนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ต้องมีมารยาทในการพูดนะคะ พูดจาไพเราะ ไม่ว่ากล่าวคนอื่น ไม่ด่าทอผู้อื่นนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ เรื่องที่ 2 ค่ะ การปฏิบัติตนในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ในการแบ่งปันและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่เพื่อนบ้านพึงควรมีนะคะ เช่นนะคะ เด็กๆนะคะ ก็เวลาไปเล่นกับเพื่อนบ้าน เด็กๆ ถ้ามีขนมก็ควรที่จะแบ่งขนมให้กับเพื่อนนะคะ เวลาเพื่อนมีขนมเพื่อนก็จะแบ่งให้กับเรานะคะ แบบนี้ก็จะเป็นการมีน้ำใจและก็เป็นการแบ่งปัน และก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วค่ะเด็กๆ เรื่องที่ 3 ค่ะ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ งานสังสรรค์กิจกรรมต่างๆ ปาร์ตี้ต่างๆนะคะ คุณครูเชื่อว่าหลาย ๆ หมู่บ้านหรือว่าบ้านหลาย ๆ หลังนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้นภายในบ้านนะคะ แล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนบ้านนะคะ มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ เช่นวันปีใหม่ค่ะเด็กๆ วันปีใหม่นะคะ จะเป็นวันที่ครอบครัวนะคะ ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ มาร่วมงานด้วย เช่นการหยิบของขวัญ การทานอาหารร่วมกันนะคะ ซึ่งการที่เพื่อนบ้านจัดกิจกรรมนะคะ แล้วเพื่อนบ้านมีการชักชวนหรือเชิญชวนให้กับเด็กๆ หรือว่าครอบครัวเด็กๆไปนะคะ คุณครูคิดว่าถ้าเป็นงานกิจกรรมที่มีประโยชน์ แล้วก็เหมาะสมกับเด็กๆนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆ ไปร่วมงานกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านกันนะคะ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะเป็นการสร้างมิตรภาพระหว่างผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้ชิดกันนะคะ เวลาเรามีปัญหาเราจะได้ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรื่องที่ 4 ค่ะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ เช่นนะคะเคารพกฎกติกาของสังคมค่ะ เช่นสังคมหมู่บ้านของเด็กๆนะคะ ถ้าในสังคมนะคะมีกฎระเบียบว่า ห้ามทิ้งขยะบริเวณหน้าบ้านของผู้อื่น หรือว่าบริเวณริมทางเข้าหมู่บ้านหรือทางเข้าบ้านนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะทิ้งขยะลงถังขยะนะคะ ไม่ควรที่จะทิ้งขยะในบริเวณที่กฎระเบียบของสังคมได้ตั้งไว้นะคะ เพื่อเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของคนทุกคนในบ้านและคนทุกคนในหมู่บ้านนะคะ ต่อไปนะคะ มีน้ำใจแล้วก็สามัคคีกันค่ะ การมีน้ำใจและก็สามัคคีกันนะคะ เป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย และก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ของคนในหมู่บ้านและก็เพื่อนบ้านนะคะ การมีน้ำใจนะคะ ก็เราสามารถทำได้ทุกเหตุการณ์ และก็ทุกสถานการณ์เลยนะคะ และคุณครูขนุนก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนมีน้ำใจนะคะ เวลาเด็กๆมีขนมคุณครูขนุนก็เชื่อว่าเด็กๆก็จะแบ่งขนมให้กับเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับความสามัคคีนะคะ เมื่อเวลาที่หมู่บ้านของเรานะคะ มีกิจกรรมหรือโครงการอะไรเกิดขึ้นนะคะ คุณ Kru Noon นะคะ ก็อยากให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ไปเข้าร่วมกิจกรรม โครงการต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ที่เขาจัดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรานะคะ เด็กๆ ต่อไปเรื่องที่ 5 ค่ะเด็กๆ ชื่อเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนบ้านนะคะ ชื่อเพื่อนบ้านเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆย้ายที่อยู่หรือว่าเด็กๆเข้าไปอยู่ใหม่นะคะ เด็กๆก็ควรที่จะทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ ว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยชื่ออะไร เรียนที่ไหนอยู่ที่ไหน เพื่อว่าเวลาเรามีปัญหาหรือว่าเวลาเราจะพูดคุย หรือเวลาเราจะสนทนาอะไรกันนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านชื่ออะไรบ้าง ต่อไปนะคะ ความสำคัญของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านของเราเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ยามเวลาที่เด็กๆอยู่บ้านคนเดียวแล้วพ่อกับแม่ออกไปทำงาน เพื่อนบ้านนะคะก็จะเป็นหูเป็นตาให้กับพ่อกับแม่ได้นะคะ คอยดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆได้ค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่ดีเลยนะคะ ที่ในหมู่บ้านควรพึงจะมีนะคะ ก็คือร่วมกันทำความสะอาดหมู่บ้านของเราให้น่าอยู่ค่ะเด็กๆ การที่หมู่บ้านของเรามีความสะอาด ไม่มีขยะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การที่หมู่บ้านของเรานะคะ สะอาด ไม่มีขยะนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อหมู่บ้านของเรามากๆเลยค่ะเด็กๆ และจะทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็อากาศที่ถ่ายเทค่ะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ การที่เราได้ทำความสะอาด แล้วก็เก็บขยะสร้างสิ่งดีๆให้กับหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ที่จะทำให้หมู่บ้านของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะเด็กๆก็จบกันไปแล้วนะคะ จากเรื่องบ้านเรือนเคียงกันนะคะ สิ่งที่เด็กๆพึงควรจะมีเลยนะคะ ก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ การมีน้ำใจ ความสามัคคี การทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ และคุณ Kru Noon นะคะ ก็เชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ เด็กๆอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เด็กๆ เวลาจะออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ สำหรับเรื่องที่คุณ Kru Noon นะคะ ได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย